เลื่อนฟีดแล้วเจอวิดีโอของทางร้าน Moissanite Crown ผ่านหน้าจอบ่อยๆ รู้สึกอยากสั่งทำเครื่องประดับกับทางร้านขึ้นมาต้องทำยังไงบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะก็คือ หนึ่ง ส่งรูปที่ชอบมาเท่านั้นค่ะ โดยจะส่งมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แจ้งที่ร้านได้เลยค่ะว่าอยากได้เม็ดเพชรประมาณไหน ถ้าเกิดรูปที่ส่งเข้ามานะคะ รู้สึกว่าเม็ดเพชรตัวนี้เล็กเกินไปเราอยากได้ใหญ่กว่านี้นะ ต่างหูทรงนี้สวยจัง แต่ว่าไม่อยากได้เม็ดเพชรทรงหัวใจเลย อยากได้เป็นทรงเหลี่ยม Asscher Cut ตรงนี้ก็สามารถแจ้งทางร้านได้ค่ะ ตกลงพูดคุยเรื่องเม็ดเพชรได้ เนื่องจากทางร้านนะคะ เป็นร้านขายส่งเม็ดเพชรโมซาไนท์ค่ะ เราจึงมีเม็ดเพชรนะคะ ทุก shape ทุกไซส์นะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกได้ตามใจได้เลยค่ะ สามนะคะ หลังจากที่พูดคุยตกลงเรื่องเม็ดเพชรนะคะ ทางร้านจะทำการประเมินราคาให้นะคะ ว่าราคาตัวเรือนที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ทั้งหมดยอดอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งราคาที่ทางร้านแจ้งไปนะคะ จะเป็นราคาที่รวมตัวเม็ดเพชรโมซาไนท์แล้วนะคะ ซึ่งเม็ดเพชรโมซาไนท์หรือเม็ดเพชรโมอีสนะคะ ที่ร้านจะเป็นเม็ดเพชรคัดเกรดค่ะ จี้ขึ้นเพชรทุกเม็ดนะคะ ผ่านเครื่อง test เพชรแน่นอนนะคะ D Color วี วี เอส หนึ่ง สาม Excellent Cut นะคะ ก็คือคัดสวยไฟดีนะคะ เล่นไฟดี ความทนทานนะคะ ใกล้เคียงกับเพชรแท้นะคะ เพราะว่าเม็ดเพชรโมอีสนะคะ จะมีความแข็งอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดขึ้นให้ดูตรงนี้เลย ตัวเรือนที่ใช้นะคะ standard ของที่ร้านนะคะ จะเป็นตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวค่ะ หรือว่าลูกค้าสามารถสั่งเป็นชุบทอง ทองอ่อน ทองเข้มนะคะ หรือว่าจะเป็นสี rose gold ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากได้ตัวเรือนเป็นทอง K นะคะ เก้า เค สิบแปด เค ที่ร้านก็รับขึ้นตัวเรือนค่ะ ซึ่งการสั่งทอง เก้า เค สิบแปด เค กับทางร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมี detail ที่ค่อนข้างเยอะกว่าการสั่งขึ้นตัวเรือนเงินแท้นะคะ อันนี้รายละเอียดเดี๋ยวทักแชทเข้ามาส่วนตัวเพิ่มเติมได้ค่ะ ช่างของทางร้านนะคะ เป็นช่างที่อยู่ในวงการจิวเวลรี่มาเกิน สิบ ปีค่ะ ดังนั้นคุณภาพดีแน่นอน งานเป็นงาน craftsmanship นะคะ เป็นงานขึ้นมือทั้งหมดเลย ทุกชิ้นนะคะ ทางช่างนะคะ จะมีคุณลุงแกะแว็กจากมือเลยนะคะ แกะชิ้นต่อชิ้นเลยไม่ได้ใช้หล่อพิมพ์แต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าถ้าใช้หล่อพิมพ์ลูกค้าจะไม่สามารถแก้ไขขนาดเม็ดเพชรอะไรได้นะคะ ตรงนี้ดูได้ง่ายๆเลยว่าทางร้านขึ้นให้ใหม่จริงหรือเปล่า หลังจากที่ตกลงราคาอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าโอนมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่องประดับที่ทางร้านแจ้งไปค่ะ จากนั้นรอระยะเวลาการผลิตนะคะ อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันสำหรับแหวนนะคะ แต่ถ้าเป็นกำไลสร้อยจี้อย่างเงี้ยก็จะนานขึ้นมานิดนึงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน แต่ก็ไม่เกินเดือนหนึ่งค่ะ หลังจากที่ทางร้านนะคะ ขึ้นตัวเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะ งานใกล้เสร็จนะคะ ทางร้านก็จะมีการส่งข้อความไปหานะคะ แล้วก็อัปเดตเป็นระยะระยะบ้างนะคะ แล้วก็จะมีส่งข้อความไปแจ้งคุณลูกค้านะคะ ที่ตัวเรือนเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งให้ดูนะคะ ทุกมุมเลย จากนั้นลูกค้าชำระส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก่อนการส่งออกค่ะ หลังจากที่ลูกค้าชำระนะคะ ร้านก็จะทำการจัดส่งให้วันนั้นเลย ลูกค้ารอรับของที่บ้านได้เลยค่ะ เพียงสี่ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เครื่องประดับนะคะ ที่ตรงใจนะคะ จ่ายเงินทั้งทีเราต้องได้เลือกนะคะ ได้เลือกขนาดเม็ดเพชรเอง ทรงเพชรเองนะคะ ปรับเปลี่ยนตามความชอบได้เลยค่ะระยะเวลาการรับประกันของที่ร้านนะคะ ดูแลหลังการขายเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ ถ้าเกิดเม็ดเพชรนะคะ หลุดนะคะ หรืออะไรสามารถส่งมาให้ทางร้านซ่อมได้นะคะ ซ่อมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ลูกค้าต้องเก็บเม็ดเพชรไว้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เม็ดเพชรหล่นหายนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถจ่ายแค่ค่าราคาเม็ดเพชรราคาพิเศษได้นะคะ ส่วนค่าซ่อมต่างๆนะคะ ที่ร้านจะซ่อมให้ฟรีค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยสั่งผลิตสินค้ากับที่ร้านนะคะ หรือว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ รู้สึกสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาที่หน้าเพจของเราได้นะคะ เลื่อนดูวิดีโอต่างๆได้นะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ทางร้านนะคะมีรีวิวลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะคะ หรือว่าอัปเดตข้อมูลต่างๆของทางร้านนะคะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับเม็ดเพชรโมซาไนท์นะคะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มีคำถามที่สงสัยที่คาใจนะคะ อยากสอบถามก่อนที่จะเริ่มทำตัวเรือนเครื่องประดับก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ เลื่อนฟีดแล้วเจอวิดีโอของทางร้าน Moissanite Crown ผ่านหน้าจอบ่อยๆ รู้สึกอยากสั่งทำเครื่องประดับกับทางร้านขึ้นมาต้องทำยังไงบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะก็คือ หนึ่ง ส่งรูปที่ชอบมาเท่านั้นค่ะ โดยจะส่งมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แจ้งที่ร้านได้เลยค่ะว่าอยากได้เม็ดเพชรประมาณไหน ถ้าเกิดรูปที่ส่งเข้ามานะคะ รู้สึกว่าเม็ดเพชรตัวนี้เล็กเกินไปเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ ตกลงพูดคุยเรื่องเม็ดเพชรได้ เนื่องจากทางร้านนะคะ เป็นร้านขายส่งเม็ดเพชรโมซาไนท์ค่ะ เราจึงมีเม็ดเพชรนะคะ ทุก shape ทุกไซส์นะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกได้ตามใจได้เลยค่ะ สามนะคะ หลังจากที่พูดคุยตกลงเรื่องเม็ดเพชรนะคะ ทางร้านจะทำการประเมินราคาให้นะคะ ว่าราคาตัวเรือนที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ทั้งหมดยอดอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งราคาที่ทางร้านแจ้งไปนะคะ จะเป็นราคาที่รวมตัวเม็ดเพชรโมซาไนท์แล้วนะคะ ซึ่งเม็ดเพชรโมซาไนท์หรือเม็ดเพชรโมอีสนะคะ ที่ร้านจะเป็นเม็ดเพชรคัดเกรดค่ะ จี้ขึ้นเพชรทุกเม็ดนะคะ ผ่านเครื่อง test เพชรแน่นอนนะคะ D Color วี วี เอส หนึ่ง สาม Excellent Cut นะคะ ก็คือคัดสวยไฟดีนะคะ เล่นไฟดี ความทนทานนะคะ ใกล้เคียงกับเพชรแท้นะคะ เพราะว่าเม็ดเพชรโมอีสนะคะ จะมีความแข็งอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า ค่ะ ตัวเรือนที่ใช้นะคะ standard ของที่ร้านนะคะ จะเป็นตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวค่ะ หรือว่าลูกค้าสามารถสั่งเป็นชุบทอง ทองอ่อน ทองเข้มนะคะ หรือว่าจะเป็นสี rose gold ได้ค่ะ ช่างของทางร้านนะคะ เป็นช่างที่อยู่ในวงการจิวเวลรี่มาเกิน สิบ ปีค่ะ ดังนั้นคุณภาพดีแน่นอน งานเป็นงาน craftsmanship นะคะ เป็นงานขึ้นมือทั้งหมดเลย ทุกชิ้นนะคะ ทางช่างนะคะ จะมีคุณลุงแกะแว็กจากมือเลยนะคะ แกะชิ้นต่อชิ้นเลยไม่ได้ใช้หล่อพิมพ์แต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าถ้าใช้หล่อพิมพ์ลูกค้าจะไม่สามารถแก้ไขขนาดเม็ดเพชรอะไรได้นะคะ ตรงนี้ดูได้ง่ายๆเลยว่าทางร้านขึ้นให้ใหม่จริงหรือเปล่า หลังจากที่ทางร้านนะคะ ขึ้นตัวเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะ งานใกล้เสร็จนะคะ ลูกค้าชำระส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก่อนการส่งออกค่ะ หลังจากที่ลูกค้าชำระนะคะ ร้านก็จะทำการจัดส่งให้วันนั้นเลย ลูกค้ารอรับของที่บ้านได้เลยค่ะ เพียงสี่ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เครื่องประดับนะคะ ที่ตรงใจนะคะ จ่ายเงินทั้งทีเราต้องได้เลือกนะคะ ได้เลือกขนาดเม็ดเพชรเอง ทรงเพชรเองนะคะ ปรับเปลี่ยนตามความชอบได้เลยค่ะระยะเวลาการรับประกันของที่ร้านนะคะ ดูแลหลังการขายเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ ในกรณีที่เม็ดเพชรหล่นหายนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถจ่ายแค่ค่าราคาเม็ดเพชรราคาพิเศษได้นะคะ ส่วนค่าซ่อมต่างๆนะคะ ที่ร้านจะซ่อมให้ฟรีค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยสั่งผลิตสินค้ากับที่ร้านนะคะ หรือว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ รู้สึกสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาที่หน้าเพจของเราได้นะคะ เลื่อนดูวิดีโอต่างๆได้นะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มีคำถามที่สงสัยที่คาใจนะคะ อยากสอบถามก่อนที่จะเริ่มทำตัวเรือนเครื่องประดับก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ